สวัสดีครับผม พี่ชาย น้องแก้วตานอนหลับครับ มาดูเจ้าตัวแสบนอนหลับ วันนี้วิ่งไปพังบ้านแล้วครับหนึ่งรอบ สภาพก็เป็นงี้ครับ อาดลาด หลับปุ๋ยหลับปุ๋ย คุณแม่เขาก็ยืนไล่แมลงให้ครับ <laughs> พี่ชายก็ยังไม่หลับเลย ปล่อยพี่ชายไปเดินเล่นครับ <laughs> ไปเลยเขาเฮือนเลยได้นั่น พ่อ นั่นนั่นนพรัตน์ดึงกกหมูกหัก นพรัตน์ดึงกกใหม่หัก ไปแล้วครับ <laughs> เข้าบ้าน ไปแล้ว ไปหาหญ้าได้เขานั่น พี่นพปล่อยเลยก็เดิน ถ้าเข้าบ้านก็ไปหาแต่อ้อยกินนะครับ เขาชอบ รูปหล่อ รูปหล่อมานี่ ครับ คุณแม่เขา เห็นลูกออกห่างไม่ได้ครับ เห็นลูกออกห่างแล้ว เขาดุ เขา อาการเขาแสดงออกชัดเจนเลยครับ ว่าเขาหวงลูก ลูกออกห่างนิดเดียวก็ดุ เป็นห่วงลูก ครับ มองดูแต่ลูกอย่างเดียว ลูกชายนี่ก็ดื้อครับ ไม่ค่อยจะสนใจอะไร ออกอย่างเดียว เดี๋ยวนี้นพรัตน์มีแก้มแล้ว ยืนกินอร่อยครับ เป็นของนพ อ้อยเป็นของนพ เดี๋ยวไปดูน้องแก้วตาดีกว่า แก้วตาหลับปุ๋ย แม่ ถอย ถอย ดูลูกหน่อย ปล่อยนะ เป็นหยัง ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้ว <laughs> ถ้าลูกเขามาอยู่ใกล้แบบนี้ก็เขาสบายใจครับ เขาไม่เป็นห่วง แต่ถ้าลูกเขาออกห่างนี่ โอ้ย โซ่นี่ก็จะเตะจนโซ่ขาดนะครับ เพื่อจะวิ่งตามลูก เวลาลูกออกห่าง คุณแม่ เอ๊ะ คือแก้วตา ตื่น ไป หายถืกลูกเว้ย ลูกนอนอยู่ โอ้ย ลุก ลุกจนได้ครับ แก้วตา วันนี้ก็นอนไปรอบสองรอบแล้วครับ กินนอน กินนอน ตื่นมาก็กิน ตื่นมาก็กิน กินอิ่มมีแรงก็วิ่งเข้าบ้าน ไปพังของ พอเหนื่อยก็ออกมานอน พอตอนกลางคืนไม่อยากจะนอน ไปแกล้งแต่พี่ ช้างเด็กเขาก็นอนหลายเวลาครับ เขาง่วงตอนไหนเขาก็นอนตอนนั้น นอนเก่ง กินเก่ง แล้วก็วิ่งเล่นเก่งครับ ถ้าช้างร่าเริงก็จะชอบวิ่งเล่น แล้วก็จะนอนเยอะ นอนเป็นเวลาครับ ถ้าช้างรู้สึกไม่สบายเขาจะเหงา เขาจะซึมๆ แก้วตานี่ยืนหลับยังกินได้ สะลึมสะลือ สวัสดีจ้า ตอนนี้ยังสะลึมสะลืออยู่ครับ เขายังไม่วิ่งไล่ชน แต่ถ้าเขาแบบว่าเขามีแรงแล้ว เขารู้สึกปกติแล้วเนี่ย วิ่งเข้าบ้านแน่นอนครับ วันนี้ก็วิ่งเข้าบ้านไปหลายรอบแล้ว มาแล้วนั่น เห็นเป้าหมายแล้ว คือกล้อง เออ ครับ เขาก็เริ่มไถนาแล้วครับ หลังบ้าน ไถนา เดี๋ยว ถ้าเขาเริ่มปลูกข้าวก็ต้องกลับบ้านครับ กลับหมู่บ้านช้าง รอให้ศูนย์ ให้หมู่บ้านช้างเปิด เราก็กลับบ้าน แต่ตอนนี้ก็เก็บความสุขอยู่ที่บ้านไปก่อน ยังมีที่ป่าให้เราได้ไปปล่อยก็ยังอยู่ที่บ้านไปก่อนครับ สักระยะหนึ่ง ก็ตามมาอยู่บ้านก็ได้ เดือนหนึ่งแล้ว พี่ชาย เดี๋ยวก็ต้อง หัด ที่จะผูกคอแล้วครับ ผูกคอแบบว่าคือเอาเชือก คล้องคอกับแม่ครับ แล้วก็เดินไปป่า ต้องหัดนะครับ ต้องหัดไว้สักนิดนึง เพราะว่าที่นาเขาไถเขาจะหว่านข้าวหมดเนาะ ก็ไปเดินเหยียบที่นาเขาไม่ได้ ก็เลยต้องเดินตามถนนใหญ่ครับ เป็นวิธีใหม่ก็ไม่ไกลครับ เดินถนนใหญ่ไปแล้วก็ลัดเข้ากับทางถนนดินที่เป็นถนนเก่าทางเกวียนสมัยก่อน แล้วก็แค่ผูกแค่เดินตอนถนนเดินเอ้ยแค่ผูกตอนเดินกับถนนครับ ป้องกันไว้ครับ ไม่ได้กลัว รถจะมาชนแก้วตาครับ กลัวแก้วตาไปชนรถเขา เพราะว่า กฎหมายเขาคุ้มครองรถยนต์ครับ เขาไม่ให้สัตว์เดินตามถนน ประมาณนี้ครับ กลัว หลายๆอย่างด้วย ก็เอาความปลอดภัยน้องไว้ก่อนครับ แต่ถ้าเวลาเดินกลับบ้านนี่ก็มีทางเดินอยู่ครับ เป็นทางป่าทางเกวียน แต่ถ้าไปป่า อยู่ใกล้บ้านนี่ก็ ต้อง ผูกคอไปก่อน ต้องระวังไว้ครับ เพราะรถสัญจรก็เยอะ เราก็พยายามหาวิธีที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยที่สุดครับ ไม่ใช่ว่า จะบังคับเขาหรอกครับ แล้วก็เลือกวิธีที่สะดวกและปลอดภัยที่สุด ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็เดินได้ปกติอะครับ เพราะว่า ช้างก็เดินทางไกลกันเป็นปกติ แต่สมัยนี้ก็ ด้วยสมัยใหม่อะครับ เขาไม่ให้ มาเดินเพ่นพ่าน เราก็ ป้องกันไว้ที่สุดแล้วครับ ถ้าอยู่แต่บ้านก็คงเหงาครับ คงน่าเบื่อครับ ก็ ต้องไปป่าบ้างไปเล่นบ้าง อยู่แต่บ้านก็น่าเบื่อ แล้วก็ เขาไม่ได้เรียนรู้อะไรด้วยครับ ให้เขาไป ใช้ชีวิตในป่าบ้าง ให้อยู่บ้านบ้าง ไปเล่น เจอโลก ภายนอกโลกความจริงมากขึ้นนะครับ ตามระยะเวลาอายุเขายิ่งโตขึ้นเราก็ได้ ยิ่งพบเจอสิ่งใหม่ๆมากขึ้น ช้างก็เก่งครับ เหมือนกับเป็นการฝึกช้างในตัว ช้างที่อยู่แต่บ้านนี่ก็ เวลาบางทีถ้าเขาไม่ชินกับ ถนนใหญ่ไม่ชินไม่เจอลูกวัวเจอลูกควาย ไม่ชินกับรถกับเรือเขาก็กลัว เจอรถเจอเรือเขาก็จะวิ่งเขากลัวมากเสียวหน้าเสียวหลังนะ แต่ ถ้าช้างที่เขาเจอประจำเขาชิน เขาจะไม่กลัว แล้วก็เป็นเหมือนการฝึกช้างไปในตัวด้วยครับ น้องแก้วตานี่ก็ สร้างความคุ้นเคยให้เขาแต่เด็กครับ โตขึ้นก็จะเป็น ช้างที่ เก่ง และได้เปรียบเขาอยู่หน่อยๆครับ ครับผมครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมถ้าเสียงเบาหน่อยก็ขออภัยนะครับผม ขอบคุณครับ